ำลังออก
เห็นว่างหันท่านผอ.ให้ข้อมูลไว้ว่าตอนนี้หาเงินมื้อละ20,000นี่ถือว่าได้จากมันสำปะหลัง
ครับ หาง่ายอยู่ง่ายอยู่
อ๋อ ครับ
ช่วงนี้นี่ รายได้พอมีตั้งแต่นู่นแหละ ต้นเดือนต้นมา
ครับต้นเดือนธันวา
ครับก็คือหนึ่ง
ถือ
ถึงแม้ว่าผมจะไปโรงเรียน ผมไม่ได้ไปดูเด้
ครับ
เรื่องทำมันเนี่ย ผมก็จะมี ลูกน้องพูดง่ายๆก็คือ ผู้ที่มาอาศัยกันนั่นแหละ
ครับครับ
ก็ ให้ทำไปทำไป แล้วก็มีบัญชีมาให้แค่นั้น
อื ม
ไม่ได้ยุ่งยาก
บ่ได้ยุ่งยาก
คือหนึ่งต้อง ไว้ใจกัน
ครับ
ไว้ใจกันแค่โทรหา คือเฮาบ่ต้องว่าไปตามว่าไปเฮ็ดมันให้แน่บ่ได้ว่าจังซั่น
เออ
คือโทรหาว่าอ้าว
คล้ายคล้ายๆกับว่าเราปลูกพืชผสมผสานไว้
ครับ
อย่างน้อยๆคือนอกจากที่เราสิมีรายได้ตลอดทั้งปีลูกน้องที่มาทำงานกับเรายังได้มาทำงานตลอดทั้งปี
กลับมาทำตลอด คือ ทุกอย่างคือ เศรษฐกิจพอเพียง
โอ้นี่ฟังนี่เศรษฐกิจพอเพียง เป็นผอ.เกษตรนะต้นแบบโดยตรง
ทดลองลำไย
ครับ
ทดลองไว้ลำไยอันนี้คืออยู่ทดลองตัวนี้ ปลูกไว้กิน
อืม
ข้างๆใช่เป็นลงทุเรียน
ครับ นี่ต้นพริก
คือทั้งนี้คือ ปลูกไว้ นั่นหมดกระทกโลก อันนี้แก้วมังกรอันพวกนี้เขาได้ผลมาแล้ว4 ปีแล้วตัวนี้
ครับ
4 ปี เอาไปข้างในของทดลองใหม่
ครับ
แต่ตัวนี้มันขาดน้ำน้ำเขาก็ไปเจาะน้ำนี่คือฝรั่ง
อืม ครับ
ฝรั่งปลูกไว้เพื่อ กินอย่างเดียว
ครับ
อันนี้เป็นพันธุ์สีเหลืองตัวนี้พันธุ์สีเหลือง
โอ้
เพิ่งทดลอง
เพิ่งทดลองปีนี้ ปกติล่ะสิเป็นสีแดงสีม่วงเนาะครับ
ตัวนี้สีเหลือง
ตัวนี้สีเหลือง
สีเหลือง เคยออกลูกแล้วประมาณ 4-5 ลูกประมาณ
ครับผอ.ได้พันธุ์มาไสครับนี่
โอ้ตัวนี้ของอิสราเอล
โอ้ของอิสราเอล
อิสราเอลอันนี้เดี๋ยวจะขยาย
ครับ
ตัวนี้ฝรั่งนี่ฝรั่งปลูกกินนี่มาชิมได้ ฝรั่งปลูกกิน
ครับช่วงไหนออกครับ ช่วงไหนสุก
นี่แหละเดี๋ยวนี่ครับ
ชิมได้แล้วบ่
ชิมได้เลยแหละนี่
โอ้
นี่เอามาเอาลูกจังสีก็ได้นี่
เดี๋ยว หาหน่วยชิมหาหน่วยชิม
นี่ลูกจังสีก็ถือว่าคือสิชิมได้แหละซ้ำนี่
ครับ
อ้าวมานี่
มาทับทิมมาพาทับทิมมาเยี่ยมสวนท่านผอ.ครับมื้อนี้
นี่มาเอาลูกใหญ่ๆนี่มา
มาเลยลูกมา
นี่ที่ว่าคงกินได้เอาลูกนี้ติดเอาลูกนี้ ลูกมันสุกลูกมัน
ไหนไหนหันมาก่อนทิม ทิมหันหน้ามา
นี่หันหน้ามาจับอยู่ทางนี้
เออหันหน้ามาอย่างนี้
ติดเอา
นี่ครับวันนี้มาเยี่ยมสวน
กัดโลด
สวนผสมผสาน
กัดหรือ เอาลูกมันเบิ่งหมดมันอาจจะยังแข็งอยู่ อาจจะยังแข็งอยู่ นี่คือปลูกไว้เพื่อ นี่ อันนี้คือปลูกใหม่
ครับ
อันนี้ปลูกใหม่ ปลูกใหม่ แต่ก่อนที่ใช้ไม้แต่ว่าตอนนี้ไม้เฮามันบ่มีต้องใช้
เฮาก็เลยใส่
ท่อใยหิน
ครับ
ใช้ท่อใยหิน
ใส่ท่อใยหิน
อันนี้ก็กำลังขึ้นหมดแล้วนี่คิดว่า อีกประมาณ2 อาทิตย์คือสิต้องใส่วงล้อ
สูตรปลูกเฮานี่ปลูกจั่งใดครับนี่
4-2-2
4-2-2นี่หมายถึง
ดินปุ๋ยคอก และก็ แกบ
ดินนี่เท่าไหร่ครับดิน4
4 2คือปุ๋ย
ปุ๋ยนี่2
คอกนะ
ปุ๋ยคอกนี่2แล้วก็แก
แกบ2
บ2
อันนี้6 เดือน
ครับ6 เดือน
นี่ 6 เดือนเพราะว่าตามปกติถ้าปลูกถูกช่วงก็8 เดือนมันก็ออกลูกเลย
ครับ
ตอนนี้6 เดือนพอไปถึงมันจะออกเนี่ยมันสิครบปีพอดีก็ เก็บผลผลิตได้เลย
โอ้
อันนี้
นะครับ
ตัวนี้คือสวนเก่าหมกม่วงผมก็ปลูกไว้เบิดแล้ว40 ต้น
ครับ
ก็เลยสิเอาซุ่มของพ่อใหญ่เพิ่นเอาลงเบิดต่อไป
ตอนนี้ ครับ
ค่อยๆเอาลง
เฮาก็ให้ต้นม่วงขึ้นบัดเทื่อนี้เพราะว่าต้นม่วงกำลังใหญ่
ครับ ตัวนี้ปลูกไว้แล้วมะม่วงนี่มะม่วงพันธุ์ที่ว่าปลูกนี่คือปลูกมาแล้ว5 ปีได้ผลมาแล้ว4 คือปลูกปีเดียวมันก็เป็นน้องมะม่วงพันธุ์
ครับ เป็นมะม่วงพันธุ์ใดครับนี่
งามเมืองย่ามีน้ำดอกไม้มีงามเมืองย่ามี ของไต้หวันเนี่ยงาช้างแดงกับ แดงจักรพรรดิ
ครับ
อันนี้ปีที่แล้วนี่ได้ประมาณ2 ตันนี่บ่กี่ต้นเด้
ครับ
แล้วแต่ว่าสิให้
ช่วงไหนออกลูกครับนี่
โอ้ อันนี้กำลังจะจ่อ ดอก กำลังจ่อดอก อันนี้ก็คือหน้าฝน พวกนี้หน้าฝน
ครับ
หน้าฝนไปทางโน้นผมก็
ครับ
เป็นง่ายๆนะว่าซื้อว่าปลูกผสมผสานไปในอาทิตย์หนึ่งค่อยลด ปลูก ทีนี้ ตัวนี้
อาทิตย์หนึ่งหดเทื่อหนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งตัวนี้ปลูกครั้งหนึ่ง
อืม
ตัวนี้ก็หว่านไว้ซื้อถั่วนี่เป็นหยังผมจะลงถั่วไว้กันเพราะมันเป็นการรักษาดิน
ครับ
นี่ก็ รอบต่อไปก็สิลงอีกประมาณ120
120ปอก
ครับตัวนั้นว่าสิทดลองได้นั่นไว้ทดลองใส่โอทูเลย แต่ตัวนี้ใส่ของอันนี้
อ๋อครับ
นี่ของนกกระเรียน
โอ้มันเป็นเม็ดแนวนี้
เม็ดคือกันเม็ดคล้ายๆกัน
ครับครับครับ
คล้ายกันแต่ว่าเขาบอกใส่หน้าดอกผมเอามาลองซื้อมันดู
เออครับครับลองเบิ่งหลายๆแนว
บานนี้ก็เลาะออกไปพูด
ครับ ไป
เลาะไปโน่นก็สิไปเป็น แต่ว่าสวนมะนาวนี่มันอาจจะอันนั้นแล้วล่ะ แต่ว่าที่ยังได้ผลอยู่ก็คือมะม่วง มะม่วงถือว่าได้ผล แก้วมังกรนี่ได้ผล
ครับ
มะนาวนี่ก็มีคนมาถามซื้ออยู่แต่ว่า มันก็อาจจะบ่หลายปานใดตอนนี้
อืม นี่คือมะนาวเฮามาซื้อที่สวนนี่ได้เลยเนาะครับ
ได้เลยได้เลย
ซึ่งสวนของท่านผอ.โชคชัยเฮานี่อยู่บ้านสารพีนะลงมาเส้นใต้บ้านสารพีเส้นที่จะไปบ้านหนองผักแวน
นี่หลายคน
พี่น้องก็จะมาเห็นสวนใส่ไม้นี่ดีกว่าใส่ปูนนี่จั่งใดครับ
หลายคนถาม เพราะว่ารากเขาจะเกาะ
โอ้มีที่ยึด
รากเขาจะเกาะใช่ไหมรากเขาจะเกาะ
เหมือนกับได้อาหารไปนำ
รากเขาจะเกาะ เสร็จแล้วเขาก็สิโอเคเลยในเรื่องการคือปีหนึ่งเขาก็ใส่ปุ๋ยคอกตัวนี้ผมจะเน้นที่ปุ๋ยคอกเท่านั้น
ครับ
ยังไม่ได้ทดลองของ O2
ครับ
ยังไม่ได้ทดลองว่าปลูกใหม่เลย
แต่ว่าเราใส่ปุ๋ยคอกเป็นหลัก
เป็นหลักไม่
ครับ
ส่วนมากจะไม่ใช้อินทรีย์เพราะว่าใช้อินทรีย์ได้ผลไหมได้แต่ว่าต้นมันจะอายุสั้น
สั้นลง ถ้าปุ๋ยคอกนี่ได้ยืดอายุ
ประมาณ 11-12 ปีของแก้วมังกร
ครับ
เราถึงจะโละ
ไอ้ตรงนี้นี่จักหลุมครับได้ปีหนึ่ง
จากนั้นขึ้นมานอมันอยู่ที่ประมาณ380หลุม
ได้ 380หลุม ได้เท่าไหร่ก็ครับผลผลิต
ผลผลิตก็พูดเลยมันประมาณ3 ไร่3 ไร่กับไร่ละประมาณ 30,000
อยู่ประมาณ30,000
จำนั้นละ
ถึงการบำรุงดูแลรักษานี่ยากบ่ครับ
บ่ยากถ้าแก้วมังกรนะอันอื่นอาจจะยากแก้วมังกรมะม่วง ฝรั่ง พวกนี้
ไม่ยาก
มะนาวอย่างนี้ไม่ยากคือกลุ่มนี้นี่ถ้ามันได้ผลผลิตแล้วนี่ คือตั้งแต่เดือนตุลาไปจนถึงเมษา เรายังไม่ได้ให้น้ำเขา
อื
จะให้น้ำเขาประมาณก่อนเขาสิออกลูกเดือนหนึ่ง
ม ครับ
ก็ช่วงประมาณเมษาเพราะเขาออกพฤษภา
อื
แค่นั้น
มครับก็คือบำรุงดูแลนี่ถือว่าง่ายเลยเพราะว่าเราบ่ได้รดน้ำประจำ
ง่ายง่ายง่ายไม่ได้รดน้ำพวกนี้ก็ปล่อย นี่ผมปลูกใส่ป่าหญ้าคาเลย ปลูกใส่ป่าหญ้าคาเลยเด้
โอ้
<laughs> เวลานั้นเขาก็มาถอนออกนิดน้อยแค่นั้นแหละ
ครับ
ก็ให้คนงานเขามาแต่ว่า ก่อนที่เขาจะออกลูกเราลงปุ๋ยคอกลงไป แค่นั้น
ครับ
การดูแลถ้าปลูกใส่จังซี่ก็ จะโอเคพอ พวกท่อใยหิน
ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นท่อใยหินนั่นถ้าเฮามียางร่องดีๆก็จะดีผมคิดว่านะ
ยางรถยางหยังนี่แม่นบ่ครับ
ทางรถ
ครับ
ก็สิทดลองเบิ่งแล้วว่าสิใส่ O2 มันสิคือบ่
ครับ
แก้วมังกรนี่ ก็สิลองทดลองเบิ่งปีนี้
ครับผม
นอกแล้วก็นี่ละแล้วนี่ละเดี๋ยวสิสั่งอยู่
ครับ
สั่ง นี่ฮอดหน้ามะม่วงนี่มาเบิ่งเลยมะม่วงใครบ่เคยเห็นมะม่วง
ก็ ช่
ลูกกิโลกว่า
วงเดือนเมษา
เมษาพฤษภาช่วงนี้เต็มไปหมดเลย
โอ้
มะม่วงนี่ถือว่า หลายคนก็อาจจะปลูกได้ผลกว่าผมอยู่แต่ว่าผมนี่เป็นการปลูกเพื่อศึกษานำตัวนี้
ครับ
ผมปลูกไว้40ต้นนี่ คือบ่มีต้นไหนตาย
เฮาไปเอาพันธุ์มาให้ไสครับ
<laughs> โคราช
โอ้สั่งโคราชเลยหรือว่าลงไปเอาเอง
ลงไปเอาเอง
ครับผม
โคราช พันธุ์มาจากโคราชเบิด
อืม
แต่ว่าแก้วมังกรจากศรีเกษ คือตอนแรกนี่ทดลองว่าคืออยู่ศรีเกษนี่ผมเคยปลูกแล้ว อยู่พุ่นมันก็คือว่าเรื่องดิน
ครับ
ก็เลยมาเอาทดลองนี่มาที่แรกเอามาแค่12ปอก
ครับ
12ทอแค่นั้น สุดท้ายมันก็ได้ผลรสก็อาจจะดีกว่าเขาอีก
โอ้รสชาติ
รสชาติ
นี่เป็นน้ำดินเป็นน้ำสภาพดินหรือจั่งใด
ดิน
เป็นน้ำดินเนาะครับ
เป็นกับดิน
ก็อยากจะให้ท่านผอ.ได้แนะนำพี่น้องที่อยู่ทางบ้านที่อยากจะปลูกอยากจะเฮ็ดเกษตรหลายคนก็บอกว่าโอ้ยบ่มีเวลาดอก ผมเห็นท่านผอ.นี่
เรื่อง
แฮ่งเวลาบ่หลายผอ.ก็ยังเฮ็ดได้
เรื่องเกษตรถ้ามี
ต้องเฮ็ดจั่งใดครับ
ความรัก
ครับ
อย่างผมนี่ถือว่ามีความรักในด้านการเกษตรผมใช้เวลาวันละ ชั่วโมงก็คือตื่นเช้ามาตื่นตี 4:30
ครับ
ก็มาเฮ็ดถึงประมาณ6 โมงหยุด แค่นี้
ครับ
ถ้าตอนแรกถ้ามีเวลาถึงได้ทำเพราะว่าผมออกจากโรงเรียนประมาณ5 โมง
อืม
5 โมงเย็น
ครับ
เสร็จแล้วก็จะบ่มีเวลาน้ำมือก็ แค่มาดูแลบ่ได้เฮ็ดหยังจังซี่นะ
ครับ
แต่ว่าหลักจริงๆถ้าเป็น คิดว่าเกษตรหลักจริงๆนี่วางท่อนี่ผมวางแค่วันละลูกแค่นี้แหละ
วันละท่อ
วันละท่อวันละอันนี้ แค่นั้น
ครับ
เสร็จแล้วว่า บ้านเฮาจะอ้างถึงหนึ่งว่าดินบ่ดีจริงๆบ่แม่น
ครับ
ดินทุกหม่องเฮ็ดได้เบิด
อืม
แต่อยู่นี่ยังขาดน้ำอยู่แต่ว่าผมก็สิเจาะน้ำใต้ดิน
ครับ
เฮ็ดน้ำใต้ดินเฮ็ดได้เบิด
ครับ
แต่อย่างเชิงตอดไปสวนเมื่อกี้เนาะ
ครับสวนมัน
ตัวนั้นถือว่าเป็นสวนที่เหมาะที่สุด
มีน้ำธรรมชาติ
มีน้ำธรรมชาติเพราะน้ำธรรมชาติกับน้ำ ใต้ดินสิต่างกันตัวนี้ต่างแน่นอน
ครับ
น้ำใต้ดินนี่ ผมเชื่อว่าจังไดก็เขาเรียกว่าอะไรความ มันสิมี
เป็นน้ำกร่อยเนาะ
เป็นน้ำกร่อย
ส่วนมากเป็นน้ำกร่อยเพราะว่าเป็นน้ำจากที่ลึก แต่ถ้าเกิดว่าน้ำที่อยู่ไอ้หนองสระหรือว่าน้ำที่อยู่บ่อนี่มันจะเหมือนกับว่ามันได้แสง
ได้แสงได้อันนี้มันสีงาม
มันก็จะเป็นน้ำที่มีธาตุอาหาร
ก็ฝาก ผู้รักเกษตรกร
ครับ
ถ้าคิดว่าจะทำเกษตรกรนี่ขอให้ บอกง่ายๆว่าเอาใจใส่แค่นั้นนะมันบ่ได้มากมายหยังเด้
ครับ
ไม่ได้มากมายขอหนึ่งมีแหล่งน้ำสองเอาใจใส่นิดนึงไม่ต้องมากไม่ถือว่ามากนะ
ครับ ครับ
ถ้าตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงไม่ได้ถือว่าต้องลงทุนอะไรมากมายเอาพออยู่พอกินนี่ได้
ได้เลย
อย่างผมนี่ผมปลูกบางคนก็ว่ามีแต่พี่บ้าแล้วปลูกไปอย่างที่
<chuckles>
ปลูกไป หนึ่ง เฮาบ่ต้องว่าสิขายหรอกนี่อย่างผมนี่
ครับ
อยากกินหยังผมก็หาเก็บกินนำสวน
อืม
อาหารบางวันนี่บ่มีก็เก็บถั่วไป
ครับ
เก็บถั่วไปไปผัดไปอะไรพริกก็ปลูกขึ้นมาหอมก็ปลูกขึ้นมา เมื่อกี้ผมบ่ได้พาเบิ่งกระเจียวเนาะกระเจียวนั่นผมปลูกแค่ กระถางยาว กว้าง2 คูณ 6บ่2 คูณ 6บ่จ้ะ
ครับ
ผมกินตลอดฝน
อืม
ตลอดฝน
เก็บกินได้เลย
ตะไคร้ข่าเห็นบ่ผมจะปลูกไว้เบิด
ครับ
ตามสวนผมปลูกไว้เบิด
ก็คือ ก่อนที่จะมาสวนไอ้แก้วมังกรนี่ว่าหันผมไปเยี่ยมไปยามทั้งสวนมันก็เห็นท่านผอ.ให้ข้อมูลว่าผอ.ปลูกพืชแต่ละชนิดนี่คือไอ้แบ่งปลูกเป็นช่วงเป็นช่วงไว้
ครับ
ท่านผอ.มีแนวความคิดแนวใดครับอยากจะแนะนำพี่น้องที่เกษตรกร
ถ้า แนะนำเกษตรกรคือหนึ่งให้ปลูกผสมผสาน
ครับ
เข้าต้องเบิ่งว่าพืชตรงนี้อย่างจักหน่อยเนี่ยอีกสักครู่ ไม่นานกี่เดือนเนี่ยมะม่วงหิมพานต์เป็นอย่างผมถึงทดลองไว้นี่เป็นการทดลองไว้ซื่อๆเลยของคุณพ่อเพิ่น
ครับ
ทดลองไว้ว่า
อืม
มะม่วงหิมพานต์นี่ก็อีกสักหน่อยมันก็ให้ผล
ครับ
ก็เอาทดลองไว้เราทดลองไว้ หน้านี้สมมุติเป็นมะม่วงหิมพานต์อีกมาสักหน่อยก็ เป็นแก้วมังกร เป็นมะนาวขึ้นมา ในระยะปีหนึ่งนั่นเราต้องเฮ็ดให้มันได้ทุกเดือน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 นะ
ครับมีมัน
รายได้
ตอนนี้นี่มันกำลังออก
มันกำลังออก
เห็นวังหันท่านผอ.ให้ข้อมูลไว้ว่าตอนนี้หาเงินมื้อละ20,000นี่ถือว่า ได้จากมันสำปะหลัง
ครับ หาง่ายอยู่ง่ายอยู่
อ๋อ ครับ
ช่วงนี้นี่รายได้พอมีตั้งแต่นู่นแหละต้นเดือนต้นมา
ครับต้นเดือนธันวา
ครับก็คือหนึ่ง
ถือ
ถึงแม้ว่าผมจะไปโรงเรียนผมไม่ได้ไปดูเด้
ครับ
เรื่องทำมันเนี่ยผมก็จะมี ลูกน้องพูดง่ายๆก็คือ ผู้ที่มาอาศัยกันนั่นแหละ
ครับครับ
ก็ ให้ทำไปทำไปแล้วก็มีบัญชีมาให้
อื
แค่นั้น
ม
ไม่ได้ยุ่งยาก
บ่ได้ยุ่งยาก
คือหนึ่งต้อง ไว้ใจกัน
ครับ
ไว้ใจกันแค่โทรหา คือเฮาบ่ต้องว่าไปตามว่าไปเฮ็ดมันให้แน่บ่ได้ว่าจังซั่น
เออ
คือโทรหาว่า
คล้ายคล้ายๆกับว่าเราปลูกพืชผสมผสานไว้
ครับ
อย่างน้อยๆคือนอกจากที่เราสิมีรายได้ตลอดทั้งปีลูกน้องที่มาทำงานกับเรายังได้มาทำงานตลอดทั้งปี
กลับมาทำตลอดคือ
อย่างน้อยๆนี่คือเกษตรนี่ต้องเอาใจใส่เป็นหลัก
เอาใจใส่เป็นหลัก
เออ
อย่างผมมาค่ำผมก็สิอย่างน้อยๆย่างเลาะเบิ่ง บ่ได้ให้น้ำให้หยังก็อย่าเดินดูว่ามันเป็นยังไงมันเปลี่ยนแปลงนี่
เออ
ผมเพิ่งมัดนี่ได้ เพิ่งได้2 อาทิตย์นะ
ครับ
นี่เห็นไหมขึ้น พืชตัวนี้ถ้าเกาะแล้วเขาจะขึ้นเร็ว
ที่ ได้มี อืม
ขึ้นเร็วนี่เพิ่ง2 อาทิตย์ได้นี่
ครับ
หลังจากเขาแตกออกตาม คือตอนนี้หาท่อตัวนี้ยังไม่ได้ ว่าสั่งจากหน้าตาลกับขาด
ครับ
ก็เลยว่าถ้ามีก็สิฟ้าวเฮ็ดฟ้าวนั่น
ปกติท่ออันนี้นี่เป็นท่อส่งบ้านเฮาธรรมดานี่แม่นบ่ครับ
ธรรมดาธรรมดาก็ยาสูบ
นะเพราะว่าเพิ่นนอกจากเพิ่นจะปลูกมันสำปะหลังเฮ็ดนาเพิ่นยังมีสวนแก้วมังกรนำ ซึ่งแก้วมังกรนี่ส่งขายทั่วประเทศ
เบิด
ท่านผอ.เฮาหัวใจนักเกษตรครับ ซึ่งต่อ
ตัวนี้ถ้าทำเป็นสวนนี่ผลไม้เต็มรูปแบบทั้งเบิดเลยนี่
ครับ
จะใส่ทั้งหมด ทุเรียนก็ว่าสิลงแต่ว่าหันบ่ให้หลายดอกทุเรียนเพราะว่าต้นทุนอาจจะสูง
ครับ
แต่ว่าถ้าแก้วมังกรนี่ต้นทุนบ่สูงปานใดแต่ว่าการรักษาก็อาจจะง่ายกว่ากัน
อืม
คือหนึ่งแก้วมังกรนี่บ่มีศัตรูหลาย
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นพวกทุเรียนเป็นผลไม้ชนิดอื่นนี่ ศัตรูพืชมันจะเยอะ
ครับ ฉะนั้นคือดินบ้านเฮานี่สามารถที่จะปลูกแก้วมังกร ได้ปลูกพืชได้ทุกชนิดเนาะท่านผอ.เนาะ
ครับอาจจะแข่งได้กับ กันทะลักก็ได้เด้
อ๋อ
ปลูกแล้ว แก้วมังกรนี่ผมปลูกนี่ผม สามารถที่จะแข่งขันกับศรีเกษได้ทุกมื้อนี้ทั้งที่
ครับ
ผลผลิตเอาที่แรกเอาออกจากหัน
ครับ
แต่ตอนมาที่แรกคือทดลองแค่12หลุมแต่มาทุกมื้อนี่ก็ปลูกไว้ประมาณ เกือบ บ่แม่นสิ500-600หลุมแล้วบ่
อ๋อ
ก็สิปลูกอยู่หันประมาณ1,000หลุมแค่นี้ล่ะสิทดลองอยู่หัน1,000หลุมก็สิมาอยู่นี่ประมาณจัก
ครับ
สูงสุดนี่บ่เกิน 3,000 อยู่นี่
แต่ก่อนท่านผอ.ที่อยู่ศรีสะเกษก็ปลูกผักปลูกสวนแนวนี้กันบ่ครับหรือจั่งใด
ปลูกอยู่แต่ไปส่วนมากจะปลูกให้ทั้งโรงเรียนปลูกให้ทั้งเจ้าของกับ
เหมือนเป็นการทดลอง
พืชสวนครัว
ครับ
แต่ตอนนี้
แต่ว่ามาบ้านเฮานี่ถือว่าเฮ็ดเต็มรูปแบบ
มากำลังทดลองคือกันล่ะทดลองอยู่หันถือว่ามันได้ผลแล้วก็มาทดลองมันปีแร
ครับ
กทดลองมันแต่มา 2-3 ปีให้หลัง มันอาจจะ ถอยลดลงนิดนึงมาปีแรกๆก็ถือว่าราคาดีอยู่
ครับ
ช่วงนั้นก็หาเงินมื้อละ 20,000นี่เป็นเรื่องธรรมดานะ
นั่นนั่นนั่น
เป็นเรื่องธรรมดา ธรรมดาแต่หาเงินมาแรกๆเนี่ยผมบอกซื้อผมมาซื้อสวน2สวนนี่หาเงินแสนนี่ก็อยู่ประมาณ ไม่ถึงอาทิตย์นะพูดง่ายๆไม่ถึงอาทิตย์คนที่ทำงานร่วมจะรู้อยู่
ครับ ครับ
ง่ายอยู่ นั่นคือหน้าฤดูที่ว่าผมเอาออก
ครับ
ฤดูผลผลิต คือพยายามที่เฮ็ดหน้าฝนเป็นหยังผลผลิตหน้าคืออยากให้มันต่อเนื่อง คือตอนนี้ถึงว่าบ่มีหยังก็มีอยู่พืชที่ว่าที่สามารถเฮากินได้
อืม ครับ
อย่างเช่นฝรั่งตอนนี้ฝรั่งก็กำลังใช้ได้ แต่ไม่ได้ปลูกมากปลูกเพื่อกินแต่นี้
ครับ
ไม่ได้ปลูกเพื่อขาย แต่ที่เพื่อขายก็จะมีแก้วมังกรเป็นหลัก
ครับ
มะนาวเป็นหลักมะนาวตอนนี้มันเกี่ยวกับโควิดเด้บ่มีแต่สิขายเท่านี้จักหน่อย
<laughs> ครับครับ
<laughs> มะนาวก็เลยว่าเฮ็ดไปตามมันนี่หน้าอีกก่อนจะถึงหน้าฝนมันก็จะเป็นมะม่วง
เออ
มะม่วงบ้านผมก็ เขาก็รู้กันหมดอยู่แล้วล่ะว่าเป็นยังไง
ครับ นี่คือผอ.เพิ่นวางแผนได้แบบว่าคือวางโครงสร้างนี่ให้มันต่อเนื่องเลย ปีหนึ่งนี่คือ
คือทำยังไงเราจะมีรายได้
ไอ้ ตลอดทั้งปี
ต่อเนื่อง ตลอดต่อเนื่องและตลอดทั้งปีไม่ได้มากก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยๆเราก็ยังสวนที่อยู่บ้านนี่หนึ่งมันเป็นแหล่งเรียนรู้
ครับ
มีหลายคนที่มาเบิ่งงาน
ครับ
มีหลายคนที่ฮู้
พร้อมทั้งนักเรียนทั้งหน่วยงานต่างๆ
ครับที่มาเบิ่งงานแล้วก็บางคนก็เอาไปเฮ็ดจริงนั่นคือได้ผลถ้าบ่เฮ็ดจริงนั่นแต่ว่ามันต้องมีเวลาเด้
ครับ
อย่างผมนี่เอาอย่างตอนแรกมาผมออกกำลังกายนิดนึงผมก็แวบเข้าสวน
ครับ
เฮ็ดเล็กๆน้อยๆบ่ต้องไปเฮ็ดมากอย่างแก้วมังกรนี่ที่ผมลงครั้งหลังสุดนี่ผมทำวันละหลุม
อื
คือทอผมเอามาวางไว้นั่นผมบ่ได้ไปเฮ็ดมือเดียวพืชเด้คือวันวางวันละหลุมหรือไม่แต่งกิ่งไม้ก็วันละกิ่งสองกิ่งแค่นั้น
ม ครับ ครับ แต่ว่าให้เฮ็ดไปเรื่อยๆ
เฮ็ดทุกวันเอามือปีหนึ่งมันมี365วันมันก็ได้365ท่อละ
ครับ
นั่นปลูกต้นไม้มันก็ได้ซ้ำนั่นแล้วถ้าสมมุติเฮาอยู่อีกประมาณเนาะประมาณคนเฮามันสิอยู่อายุหลายปานใดล่ะถ้าเฮาเฮ็ดต่อเนื่องไปเรื่อยๆถ้าสมมุติว่าตอนนี้อายุ50กว่าปี56ปีถึงเกษียณในช่วง 3-4 ปีเนี่ยเฮาก็เฮ็ดไป
อืม
เมื่อเกษียณปุ๊บก็อาจจะพร้อม
ครับ ทุกอย่างมันก็มี
มันก็มีคือเฮาปลูกเพื่อรับประทานบ่ได้ว่าถ้ามันเหลือก็ขายแต่ตอนนี้ก็ที่ว่าเฮ็ดหลายๆที่นี่เพราะว่าลูกน้องหลายคน
เออ ครับ
คือเอื้อเฟื้อ
อืม
จริงๆมันก็มีทั้งทุกบ้านสารพีเฮาก็มี
ครับ
ลูกน้องแล้วแต่กลุ่มไหนว่างแต่กลุ่มไหนว่างก็มา
อย่างน้อยเราก็ได้สร้างงานให้ชุมชนได้นำ
สร้างงานสร้างงาน
ครับ อืม